นิโรธสูตรว่าด้วยนิโรธท่านพระสารีบุตรเรียกภิกษุทั้งหลายมากล่าวว่าผู้มีอายุทั้งหลายเป็นไปได้ที่ภิกษุในธรรมวินัยนี้ผู้ถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิปัญญาเข้าสัญญาเวทยิตนิโรธบ้างออกจากสัญญาเวทยิตนิโรธบ้างหากเธอไม่บรรลุอรหัตผลในปัจจุบันก็เป็นไปได้ที่เธออยู่ร่วมกับเหล่าเทวดาผู้มีคำข้าวเป็นภักษาแล้วเข้าถึงกายมโนมัยชั้นใดชั้นหนึ่งท่านพระอุทายีจึงกล่าวกับท่านพระสารีบุตรดังนี้ว่าท่านสารีบุตรเป็นไปไม่ได้เลยแม้ครั้งที่สองแม้ครั้งที่สามท่านสารีบุตรเป็นไปไม่ได้แน่นอนท่านพระสารีบุตรได้มีความคิดว่าท่านอุทายีคัดค้านเราถึงสามครั้งและภิกษุบางรูปก็ไม่อนุโมทนาเราทางที่ดีเราควรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ